เหรียญสองบาทตัวหนาที่ ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะเหรียญที่มีไส้ทองแดงนะคะเน้นนะคะรับซื้อเหรียญละสามบาทเท่านั้นค่ะราคาไม่ได้สูงเลยนะคะราคาน่าจะสูงกว่านี้เนาะอยากจะได้ราคาสูงๆจังเลยแต่ไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าขายไม่ได้อยากรับซื้อสูงแต่ ซื้อมาแล้วขายไม่ได้ค่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ จากเมื่อก่อนนะคะเคยมีราคาสูงมากแต่ละเหรียญเนี่ยโหนะเหรียญหายากเหรียญผลิตน้อยอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันนะไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นอย่างที่ คาดหวังเลย เพราะหลายคนนะคาดหวังนะคะเก็บเหรียญไว้เพื่อที่จะไว้ขายในอนาคตกะว่าอนาคตคงจะได้ราคาแน่นะคะไว้ขายวันข้างหน้าแต่ปรากฏว่า เคยซื้อไว้สิบห้าบาทปัจจุบันต้องมาขายสามบาทอะค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องตีความนะพูดแค่นี้ทุกคนก็พอจะเข้าใจ ป้านาถก็เคยซื้อค่ะเมื่อก่อนซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะเหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญสามบาทเหรียญสองบาทค่ะเหรียญสองบาทที่ลึกตัวหนาเนี่ยค่ะราคาเคยซื้อสิบห้าบาทปัจจุบันเหลือสามบาทค่ะ เหรียญเขาเล็กจริงนะคะแต่เขาหนา เนี่ยค่ะเขามีไส้ทองแดงนะคะเป็นเหรียญที่สอดไส้ทองแดงเหรียญเล็กสอดไส้ทองแดง จะเป็นเหรียญที่ ไม่ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะ แต่ก็อีกเนี่ยทุกเหรียญทุกวาระนะคะตอนนี้ความนิยมของเหรียญที่ระลึก จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ นับวันจะยิ่งแบบหายหายไปเลยเนี่ยอย่างเหรียญเขาผลิตเยอะอะค่ะ ป้านาถก็งงกับการจำนวนผลิตเหรียญขนาดเป็นเหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกอะจำนวนผลิตเขาเยอะกว่าเหรียญ หมุนเวียน บางพศ ค่ะบางพศบางปีพศเหรียญหมุนเวียนนะผลิตน้อยหายากนะแต่เหรียญที่ระลึกนะโหผลิตเยอะมากอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นกาญจนาอย่างเงี้ยค่ะกาญจนานะคะ ปีสามเก้าเหรียญ หมุนเวียนผลิต เหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามเก้า เหรียญหมุนเวียนผลิตไม่ไม่เยอะนะคะ ประมาณสิบกว่าล้านน่าจะสิบสองล้านถ้าจำไม่ผิดนะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะปีสองห้าสามเก้า เหรียญหมุนเวียนสตังทอนนะคะจำนวนผลิต สิบสองล้านเหรียญแต่เหรียญที่ระลึกกาญจนาผลิตหนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ดล้านเหรียญโอ้นี่อ่ะคิดเอาเองแล้วกันว่าที่ระลึกผลิตเยอะขนาดไหน เนื่องด้วยที่ว่าเขาผลิตเยอะเยอะเกินนะคะอย่างเหรียญสองบาทปีสามเก้าอันนี้เอ่อสองบาทยังไม่มีผลิตเหรียญหมุนเวียนยังไม่มีผลิต ยังไม่ได้ผลิต ก็จะมีแต่เหรียญที่ระลึกเนาะปีสองห้าสามเก้าพอเหรียญสองบาทหมุนเวียนเริ่มผลิตปีแรกคือสองห้าสี่แปด นะคะรัชกาลที่เก้า สองห้าสี่แปดถึงสองห้าหกศูนย์ สิบสามวาระเท่านั้นนะคะน้อยเนาะน่าเก็บอยู่หาเก็บง่ายอยู่เพราะมันไม่เยอะแต่คราวนี้ว่าก็อีกแหละไม่ได้รับความนิยมนะคะอย่างที่ป้าบอกไปจำนวนผลิตของของเหรียญที่ระลึกเขาเยอะเกิน เหรียญขนาดเหรียญที่ระลึกไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะอนุสรณ์ที่ระลึกในวาระนั้นๆแต่จำนวนผลิตเขาเยอะแยะมากมายมหาศาลเกิน เกินกำลังเก็บอะค่ะเกินเกินกำลังนักสะสมที่จะเก็บนะคะ ชัดเจนอย่างที่ป้านาถยกตัวอย่างเหรียญสิบบาท เหรียญที่ระลึกผลิตหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านเหรียญหมุนเวียนผลิตสิบสองล้าน สิบอะไรประมาณนะคะสิบเจ็ดล้านมั้งโดยประมาณนั้นไม่เกินค่ะไม่เกินยี่สิบล้าน ค่ะ